สวัสดีครับ พบกับพวกเราร้าน Music Support ครับ ร้านที่สามารถซื้อเครื่องดนตรีแบบผ่อนได้เลยไม่ต้องใช้บัตรเครดิต
วันนี้เราอยู่กับเครื่องตั้งสายยี่ห้อ New X นะฮะ
เป็นเอฟเฟกนะครับ เป็นมินินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Flow Tune Mini Pedal นะครับ เป็น Pedal Tuner นะครับ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้
สีชมพูบองแบวเลยหวานแหวว
ตัวนี้จริงๆมี 2 สีนะครับ แต่เราได้มาแค่สีเดียวก็คือสีชมพูนะครับ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้เลย แกะออกมาปึ๊บ เป็นแบบมินิเลยล่ะครับพอดีมือมาก
ครับ
โอเค เราจะมาพูด option บ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอย่างละ 3 โหมดด้วยกันนะครับ
ข้างหน้าก็จะมีปุ่มนี้นะฮะนี่คือปุ่มกดมาเลยนะครับ เป็น อาจจะแปลกตาไป แต่ว่าก็ดูเท่ดีนะฮะ
อาจจะไม่เคยเห็นกัน
แล้วก็มีจอขนาด ยาวนะครับ ใหญ่อยู่ มาดูข้าง ขวานะฮะ จะมีช่อง Input นะฮะสำหรับต่อกีตาร์เข้า แล้วก็ มีสวิตช์3โหมดนะฮะเอาไว้ปรับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายทีหลังนะว่ามันคือ โหมดอะไรบ้าง ตัวนี้ก็คือด้านหลัง
ด้านหลังก็จะมีอีก 2 ปุ่มนะครับ เป็นปุ่มโหมดแล้วก็ปุ่มเลือกโหมด Display ตัวนี้ใช้จ่ายกำลังไฟเป็นอะแดปเตอร์ 9 โวลต์ทั่วไปครับผม
อะไรเนี่ย บวกนอก ในลบ
ใช่ 9 โวลต์ทั่วไป
ตัวนี้ก็จะเป็นด้านที่เป็น output นะฮะ มี สกิน
คำว่า Flow Tune
เป็นรุ่นของเขานะฮะ
โอเค
ทีนี้เราก็จะมาเสียบไฟกันนะฮะ
ซึบ
ปั๊บ ตอนนี้เราเสียบทุกอย่างแล้วนะครับผม เราก็จะมาทำการเปิดดู ปั๊บ
โอเค เราจะมาพูดถึงโหมดภายในนะครับ ถ้าเราเปิดเครื่องมาตอนแรกเลยเนี่ย มันจะเป็นแบบ Chromatic นะครับ ก็คือดีดอะไรก็ขึ้นนะครับ ก็เป็น E อะไรแบบนี้ โหมดแรก เดี๋ยวนะ ตอนที่ทุกคนได้รับนะครับ มันจะเป็นโหมดนี้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ตอนแรกจะเป็นหน้าตาแบบนี้ โหมดก็คือ สมมติว่าผมตั้ง อ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ครับ จะขึ้นกลายเป็นการไหลขึ้นหรือไหลลงนะครับ ถ้าอยู่ตรงกลางก็จะเป็นหยุดอยู่กับที่นะครับ
ก็คือแบบเสียงตรงแล้วมันจะหยุดนะฮะ ก็จะ เท่แหละครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ถนัดก็
ลายตากันเลยทีเดียว
ต้องใช้ความ เขาเรียกว่าอะไร ใช้เวลาสักพักนะฮะ ในการ ที่จะชินในโหมดนี้นะฮะ
โอเค อันนี้คือ Display โหมดแรกนะครับ โหมดที่2จะเป็นแบบนี้ครับ กด1ครั้ง ปุ๊บ โหมดที่2จะเป็นการเพิ่มนะครับ อยู่ตรงกลางก็เวลาถ้า สายต่ำเป็นอย่างนี้เนาะสายสูง
มันจะอยู่ข้างล่างเหมือนนาฬิกาทรายนะฮะ ค่อยๆค่อยๆขึ้นไป
อันนี้สายสูงไป อันนี้โหมดที่2ครับ แล้วก็โหมดที่3 โหมดที่ 3 จะเป็นการแยกออกจากตรงกลางครับ อันนี้ต่ำไป อันนี้ก็สูงไปเนาะโหมด Display มี 3 โหมดนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดโหมดนี้ทิ้งไว้ก็แล้วกัน เพราะว่าคุณเคย ต่อไปจะเป็นโหมดการตั้งนะครับ
เคย
มี 3 โหมดเหมือนกัน โหมดแรกก็คือ Chromatic นะครับ กด 1 ครั้ง มันจะขึ้นตัว G ก็คือ Guitar นะครับ
จ้า
ก็จะมีการบอกสาย
บอก
ดีไซน์ 1ก็มีเลข 1 บอกตรงนี้ นี่นี่นี่1กับ 6 ก็โน้ตเดียวกัน โอเค อีกโหมดหนึ่งก็คือปึ๊บกดอีกครั้งเป็น Bass ครับ ปึ๊บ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 ผมขอตั้งกัน
ก็ แนะนำว่าใช้เป็นแบบ chromatic จะง่ายกว่านะฮะสำหรับ
Chromatic น่า จะ
Bass นะฮะ แล้วแต่ถนัดแล้วกันนะครับผม
โอเค งั้นเราก็กลับไปที่โหมด Chromatic กันแล้วกันนะครับ โอเค ปุ่มต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือ
สวิตช์ด้านข้าง
เอ้ย อย่าพึ่ง ผมลืม ปุ่มเดิม ปุ่มโหมดนะครับ สามารถปรับเฮิร์ตได้เนาะ ก็กดค้าง นี่ มันจะไม่บอกตัวเลขหน้านะครับ มันจะบอก 2 ตัวเลขหลังก็คือเป็น 440 440 เฮิร์ตซ์อันนี้ผมว่ากด 1 ครั้งเป็น 441 2 3 4 5
แล้วก็วนมาที่ 30
สูงสุดคือ 450 เฮิร์ตซ์ครับ ต่ำสุดคือ 430 เฮิร์ตซ์มาตรฐานทั่วไปก็ 440 ครับ
มาดูข้างๆกันนะครับ ตอนนี้จะเป็นสวิตช์คือมี 3 โหมดครับ จะเป็นตัวย่อของชื่อโหมดที่มันมีให้ใน tuner ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ TB ย่อมาจาก True Bypass นะฮะ ก็คือถ้าเอฟเฟกไม่มี True Bypass เนี่ย มันจะทำให้เสียง drop นะฮะ เพราะว่ายกตัวอย่างคือเหมือนวาล์วเนี่ย ส่วนมากแล้วมันจะไม่ค่อยมี True Bypass นะครับ เพราะเขาจะไปโมกัน คือเมื่อเสียบแล้วปุ๊บเสียงมันจะเริ่ม drop ลงนะฮะ ก็เลยต้องมีโหมด True Bypass มา แสดงว่าตัวนี้ไม่ทำให้เสียง drop ลงนะฮะ
โอเค
True Bypass ในขั้นแรก อันที่ 2 ก็จะเป็น Buffer ย่อมาจากคำว่า Buffer นะฮะ Buffer คืออะไรก็คือมันจะเป็นตัวชดเชยสัญญาณนะครับ เวลาเราประกอบเวลาเราต่อเอฟเฟกต์ก้อนหลาย ๆ ตัวเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าอะไร เสียงที่มัน
Drop
drop ลงย่านเสียงที่มัน drop ลงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกลางหรืออะไรก็ตาม บางรุ่นมันก็จะมี buffer ให้อย่างเช่น
Buffer
Boss เนี่ยมีเกือบทุกตัวเลยนะครับ ก็คือเสียบปุ๊บนี่เป็น True Bypass เลย ถ้าถามว่าทำไมต้องมี True Bypass ในตรงนี้ เพราะว่าการทับซ้อนของ True Bypass แต่ละตัว เอ้ยไม่ใช่ True Bypass
Buffer
การทับ
ของ buffer
buffer ซ้อนกันเสียงมันก็จะยิ่งแย่ไปนะครับ ถ้ามัน buffer หลายตัว ถ้าในบอร์ดของเรามี buffer อยู่แล้ว เราก็กดไปที่ True Bypass จะดีกว่านะฮะ อันนี้คือ buffer ชดเชยสัญญาณที่ drop ไปจากการที่เราต่อเอฟเฟกต์หลาย ๆ ตัวนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันจะเขียนว่า BFM นะฮะ ย่อมาจาก buffer แล้วก็ M นี้ไม่แน่ใจว่าเป็น mute หรือเปล่า ไม่ mute
Monitor
monitor ก็คือเสียงจะออกนะฮะ
ดัง
แล้วก็ภาพที่จอก็จะขึ้นด้วย
ขึ้นด้วย แบบนี้
เอาไว้คนแบบขี้เกียจเหยียบ แต่ว่าก็ต้องเปิด volume ไว้นะฮะแบบแอบตั้งสายเวลาแบบกลางเพลงเนี่ย
ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น
<laughs>
buffer monitor อยู่
ตัวนี้ก็จะสะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากมาเหยียบเพราะว่าอาจจะเล่น Guitar ตัวเดียวแล้วอาศัยช่วงจังหวะที่แบบ Guitar ไม่ได้ดีดช่วงนั้นก็แต้งนิดนึงแล้วก็หมุน สำหรับคนที่ถนัดแบบนี้ผมว่าก็ดีนะครับ สำหรับโหมด BFM
และนี่คือ NUX FLOW TUNE Mini Pedal Tuner นะครับผม ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจ Facebook หรือ Line @musicsupport ครับสำหรับวันนี้ลากันเท่านี้ครับ